สิ่งที่มองไม่เห็นความยากความจนทุกอย่างชนะทุกอย่าง
มเหสวราธิบดีบรมปรเมสุรศักดิ์วร
เริ่มเป็นทอง
เป็นทองครับ
นะครับนี่คือสรีระสังขารหลวงปู่พูนทางด้านขวามือของหลวงปู่พูนก็คือเนสลีกุมาร
ครับผม ไปช่วย
ครับผม
นักเรียนต่างๆ
ทำไมโอถึงบอกว่าเป็นกุมารทองที่
สมมติ
กุมารทองเนสลีดีแล้วทุกรายการ
แล้วไปดูย้อนหลังได้
ได้
ว่าเป็นจริงอย่างนี้
อ่ะท่านอวิหารทองคำนี้ทั้งหมด
อ่า
ถ้าอยากจะรู้ว่าจริงไม่จริงสำเร็จไม่สำเร็จให้ไปยก
ไปหาพระเสี่ยงทาย
หลวงพ่ออู่ทองหลวงพ่อลพบุรีให้ไปยก
ไป ยกว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น
ใช่
อธิษฐานว่าถ้าสำเร็จขอให้ขึ้น ยกครั้งที่หนึ่งยกครั้งที่สอง
นั้น
อวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา
นพรัตน์นพคุณเหรียญนี้ชื่อเหรียญนพรัตน์เทพพิคำพร
อ่า
เทพเจ้าแห่งฟ้า มงคลจินดามาดี
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หลวงพ่อนำฝนท่านเจ้าอาวาสในภูมิโลกนี้การบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าบัณฑิตสิทธิมีครูบาอาจารย์ จงได้ประสิทธิปัตตาอนุโมทนาสานาคมโน พุทธคือองค์พระพุทธกัสสโปธาเอน ปฏิมากรรมแห่งองค์พระพรหมประกาศิต ได้เสด็จมาประทับ ยังพระพาหรือว่า
อกุสเร เยมะ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควรกวาล ไม่ละอายต่อบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านเจ้า ขอสำนึกผิด ในการกระทำทิฏฐิ อธิฐานัง ปัจจุท
ระบูชา ที่รับประทานได้ จากท่านเทพพระยดาเจ้า ขอพระองค์ทรง
ขอถอนคำอธิษฐาน สัจจวาจายะ มิจฉาทิฏฐิ อธิ เป็นต้นไป ด้วยเทิน เปิดโภคทรัพย์ เปิดมหาสมบัติ
ตสุวัติโหตุขีนางตุรานังนวังนาทิสัมภวสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรานิโกเพตนาติมันเยตกาตตินางเกณติพยาโรสนะปฏิกสัญญาณัญญมัญญา
หาย
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ
ช้าๆนะครับ ผู้นั้นปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัย นำทางให้มีแต่ความโชคดี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เทินชยันโต
อ่าส่วนน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวค่อยมาตักรอบก็ได้นะครับพี่เหลือครับเหลือไม่ต้องกลัวหมดนะครับ
ของการอาบน้ำพระพุทธมนต์อาบน้ำคืนเพ็ญให้ลูกศิษย์ลูก
เดินเลยครับเดินเลยเดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลย
เจ้าของอัญเชิญเทพยดา ที่ข้าพระเจ้าได้เอ่ยพระนามก็ดีหรือไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดี บัดนี้อัญเชิญพระองค์ท่าน